จะมีในวันที่ 21 ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันเสาร์หน้าแล้วนะครับผมมีชื่อคอนเสิร์ตว่า
โอ้ไม่กล้าพูดชื่อคอนเสิร์ตนะฮะเอาเป็นว่าวันเสาร์นี้นะครับวันที่ 21 ธันวาคมนะครับเริ่มต้นที่ 4 โมงเย็นนะฮะเริ่มแล้วนะครับคอนเริ่มแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปฟังชื่อคอนหน้าคอนแล้วกันนะฮะ รู้แต่ว่ามีผมมีคชาแล้วก็มีเฟรมแล้วกันนะครับ
มีน้องเฟรมอีกคนหนึ่งครับผม
3 คนนะฮะก็ ใครยังไม่มีบัตร ใครยังไม่มีบัตรก็รีบๆนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะฮะ
โคตรหล่อคอนเสิร์ตครับ
อะไรนะ
พอแล้ว
ครับผมก็มีคอนเสิร์ตครับ
นะครับติดตามมีบัตรกันทุกคนหรือยังครับใครมีบัตรบ้าง
เฮ้ยตะกี้ยังยกมีอยู่เลย
ตอนมาถาม
ไม่มีทำไงอะคะ
ไม่มีก็ซื้อสิครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ฮะ
ยื่นมือกันมาใหญ่เลย
ซื้อให้หน่อย ถ้าซื้อให้หน่อยต้องหมุนตัวเอง 1,000 รอบก่อนครับ ไม่ อ่ะนะครับพอของปากหอมคอกันละเดี๋ยวปล่อยให้ทั้งสองคนไปพักผ่อนกันหลังเวทีดีกว่า
นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคชาค่ะ
ครับขอบคุณปรบมือดังๆเสียงนี้ดังๆทิ้งท้าย
ค่ะให้กำลังใจกันต่อได้นะคะ แหมนี่อยากจะทราบว่าทั้งหมดนี่คือแฟนคลับเลยใช่ไหม
เราก็ต้องหารายได้เพิ่มเติมนะ
ยังไงดีคะขวดนี้เราประมูลออกเลยไหม
ใครจะประมูลไหม
น้ำ